วันนี้ยังไงบ้างสาลี่
วันนี้ก็แต่งตัวเป็น Skullpanda ก็ได้เลย
1 ปี Pop Mart
congratulations to Pop Mart นะคะ
เออ
ก็ขอให้ Pop Mart ดังๆ แล้วก็ทำ character ใหม่ๆ มาให้แบบสาวก Pop Mart ได้ติดตามอีกเรื่อยๆวันนี้ก็แต่งตัวเป็น
จ้า
Skullpanda
อ๋อ
Collection Hype
อ่าเออ
เป็น Milk Tea Girl
เขาบอกว่าที่บ้านสาลี่ไม่มีที่เก็บแล้วจริงไหมคุณแม่
ใช่ค่ะจริง ไม่มี
แล้วจะทำไงขยายไหม
ก็ขยายใช่ไหม ขยาย
คุณแม่ขยายไหม
ไม่ให้ขยายแล้วค่ะ
หรอที่จริงวันนี้เรามาจุ่มหรือเรามาหยิบไปกี่ตัวสาลี่ที่ดูมันน่ารักหมดเลยอ่ะ
แน่นไปหมดแล้ว เรายังเราเล็งไว้ก่อน แต่แบบก็จะมีตัวที่แบบอยากได้เป็นพิเศษ
อ๋อคือ
ชอบ Cry Baby ตรงนั้นค่ะที่เป็นสีชมพูใช
อ๋อเอ่อเดี๋ยวก็ต้องแบบ
ก็ต้องจัด
มันฮิวใจมันอะไรเรายังไงสาลี่
มันน่ารัก มันดูแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ
เนาะ
ตะมูตะหมีอ่ะ
เออ
แล้วก็ยิ่งมีเยอะๆยิ่งน่ารักค่ะ
เนาะ เออเดี๋ยวก็1 ปีแล้วคือ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่ อลังการมาก
เออ
กี่ชั้นไม่รู้แต่รู้แค่ว่ามันใหญ่มาก
ข้างบนอีกเอออ่ะเราก็เป็นสาวก Pop Mart เนาะ
ใช่ค่ะ สาวก Pop Mart
อ่าโอเคขอบคุณครับ ทำหน้าฟ้านะคะตรงตรงสาลี่ร่วมงาน Pop Mart วันนี้
ผมเก็บแค่ Space ครับใช้พันประมาณโอ้ยนี่
ตรงตรงมาร่วมงานวันนี้นะครับ
400ก็มีเกือบ20แล้วครับ
พี่อ่ะก่อนหน้านี้พี่มี1,040ตัว แล้วคราวเนี้ย
เก็บไม่ได้
เยอะมาก
พี่อ่ะไปแตกลายไป Instinct Toy นี่ไงแล้วพี่ชอบมากพี่เลยแบบเหมาทุกอย่างของเขาแต่พี่ก็เลยต้องอดจำกัดแล้วตอนนี้
เออ Instinct Toy โคตรแพง จริง
Instinct Toy
ทอย
Instinct Toy คือ the best of the best
คุยดีลกับพี่มาวินพี่ตูอยู่
เพราะว่าที่บ้านผมก็จะไม่มีที่เก็บแล้ว อ๋อ ขนาดผม 100ตัว
ไอเนี้ยเปิดไฟได้ เปิดไฟแล้วเขาไม่มีไฟขึ้นมา
ไม่ไดโนเสาร์
แต่นี่มัน
ผมไม่
ขอบคุณมากครับ
ประชุม Pop Mart ลาบูบูกันอยู่นะครับนี่พี่ตองพี่ฟีนพี่ตู่ พี่มาวิน
มีดิ เรามีครบทุกตัวเลย
ตัวแพงสุดคือตัวแสน
ที่มีครบเลย